ผู้ใด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
แม่ฟ้าใสยิ้มหวานเหลือเกินหรือว่าสบายดี
จาก
ทุก
<laughs>
เรา
ท่านนะครับ FC
ให้อาหารน้องหมานะอิ่มกันทุกตัวแล้วนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า
นะครับ
ตอนนี้
สู่ช่อง
ผมวันนี้ก็
คนบ้าเห็ดชาแนล
นี่เดี๋ยวที่เหลือก็ให้แม่เก็บไว้ในบ้านเนาะ
มีอะไรมาฝากใช่ไหม นะครับ
ไว้ เวลาแม่ต้มข้าวก็ใส่อันนี้ไปให้น้องๆกินด้วย
ครับผมไหน
กดแล้ว
สวัสดี
มา
ซึ่ง
ครับทุกท่าน
ก็มีข่าวดีต่อเนื่องนะฮะ
นะครับผม ก็เห็นคุณยายฮะคุณยายเอาอะไรมาฝากแม่เล็กแม่ฟ้าใสไม่รู้นะผม
เกิดอะไรขึ้นเลย
ไม่ใช่ มั่วตลอดเล
เดี๋ยว ฝากอะไร
ย
ฝากงานเหรอ
ฝากกัปตันกับ
โอ้เหรอโอ้
โก
โก
ไม่
โกไลท์
โกไลท์น้องปอนน้องไอ
มาผมไม่รู้ด้วย อ๋อเหรอ
นี่แหละเจ้านะให้พี่บ่าวพูดดีนะ
อ๋อก็ คุณแม่ผมก็ไม่รู้ผมตื่นสายเนาะ
นี่ฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงนี่
มาเอามา
ใช่ฝั่งนี้ชัดมากเลย
อะไร
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเอามาใหม่เดี๋ยวผม
ไม่รู้
ข้าวเหนียว นุ่มๆมาให้อีกนะครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับนี่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้แล้วผมยังไม่รู้เลย
พี่บ่าวเจ้าของไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหม
พี่บ่าวดีกว่า
ก็คุณแม่ผมให้อะไรไม่รู้ทีมงานนะครับผม
พี่บ่าวดีกว่า
ตกลงพี่บ่าวจะพูดรู้เรื่องเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปยืนเป็นข้างๆก็ได้
ครับ
ครับผม
ข่าววันนี้ผมก็จะมีเรื่องมาแถลงนะ
โอ้ย
อุ้ย
น้องเลย จักแถลงทดาก
เอานั่งไป
ตั้งโต๊ะแถลง
บ่เคยมีสาระจักน้ำมูจักเถื่อ
เฮ้ยเหมือนนะ
เออไปไปสู้อยากไปแถลงก็ไปแถลง
เหมือนตั้งโต๊ะ
แถลง
ก็ถ้าว่านั่งแบบนี้เหมือนจะมีอะไรแบบ
อืม
แปลกๆนะนี่
นี่พี่เลี้ยงมาแถลงข่าว
มาพี่บ่าวนั่งตรงกลางเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะคอยกระซิบข้างหูให้
กระซิบข้างหู
เรื่องก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน
ครับผมก็ถูกต้องนะ
ยัง
เรื่องอะไร
เขาพูด
น้องปอนล่ะน้องปอนเรียนเชิญน้องปอน
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
ไปเดี๋ยวไอ้
ผมไม่รู้ข่าวไม่รู้เรื่อง
เอาไอ้บ่าวไอ้
สวัสดีครับผม
อะไรเลย
น้องบ่าว
แม่ผีบ่าว
พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าว
โอ้ไม่ได้มีสาระเลย
ผีบ่าวมา
ข
อะไรบ้างเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย
อนั่งแบบมีสาระหน่อยลองนั่งดินอกเรายืนมาหลายรอบ
ครับผมครับ
มันบ่มีสาระ
แล้วไงลองนั่งหน่อย
ผมดูก่อนนะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกๆช่องนะ
ผีบ่าวนั่ง
โอ
เพราะว่านั่ง
้ จะเปิดเบิ่งยังบัดนี้
อะไรนะ
ไม่พี่บ่าวต้องนั่งก่อนมันคาตูดเจ้าอยู่
อ้าวให้นั่งตัวนู้น
ปอน
น้องปอนมานั่ง
ยืนแล้วยืนล่างยืนล่างเลย
ปาด บ่ถือกันไปแห่งอยู่ไกลกันบัดนี้
พี่กัปตันนั่งตรงนี้ดีกว่า
โอ
ครับผม
ได้ครับได้
้
อะไรกัน
เอาเป็นเซตแล้วใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นเสร็จแล้วถุงใคร
โอเค
เอาออก
ถุงมัน
เรียบร้อยครับผม
มาดูก็ได้เอาออกมาดูดีกว่าจะได้แบบเห็นกันเลย
เดี๋ยว
อืม
เอิร์ธ
ดีดี
กล้องตรงรู้เอิร์ธรู้ป่ะ
หุย
เสื้อ
ดูกับตันทำเนี่ย
ของลุงอ่ะเป๊ะมาก
โอ
อ้าวปอน้ไม่นั่งข้างพี่เบาเหรอ
เฮ้ยฉีกเลยเหรอ
มีข้าวโพดด้วย
โอ้อะไรนี่
หน่อไม้ป่ะ
คุณแม่ผมเอาอะไรให้นี่ทีมงาน
ข้าวเจ้าใหม่
พระเจ้าใหม่เหรอ
ข้าวเหนียวใหม
เกิดอะไรขึ้นเอ่ย่ เดี๋ยวลองอธิบายคร่าวๆดูก่อน
ผมอธิบายผมไม่รู้ผมเพิ่
<laughs>
งรู้
เอาอย่าปนกันได้หันคนละถุงได้นะฮะได้
ครับก็คุณแม่ผมเนาะนายเป็นคุณแม่ผมแหละ
ครับผม
ก็ให้อันนี้แหละข้าวแกได้ข้าวใหม่
อ๋อ อันนั้นข้าวเหนียวนะ
ผมเลยแบ่งให้ทีมงานมั้งดูทางแล้ว
เอา
อันนั้นข้าวเหนียว
แค่นี้แหละ
ใช่เหรอ
เท่ากัน
เท่ากัน
นี่ก็เท่ากัน นี่ก็ให้กัปตัน
นั่นนะกัปตัน
นี่
ขอบคุณครับ
นี่ก็ให้
ข้าว
ครับ
นี่ให้โกโกไลท์กับนปอน
อันนั้นให้น้องปอน
นู่น
เอ๊ะไม่ต้องเกี่ยว
อ๋ออันนี้คือของผมหมดเลยเหรอ
ใช่
ขอโทษครับ
อ๋อตอนแรกเข้าใจว่าแบ่งคนละถุงคนละถุงนะ
มันไม่นี่ไง
ไม่ใช่ถุง
ทำมันเป็นชุดแล้ว
ผมก็ดึงถุงสะ
ครับผม
ผมจะนั่ง
ขาดเลย
อ๋อ
เฉยๆแล้ว
นึกว่า
ในอธิบายครั้งนี้ผม
ใช่ไหมตามนี้ป่ะ
อธิบายครั้งนึง
เอาเลย
ใช่เปล่า
อธิบายอีกทีสิ
พี่นายลองสรุปให้หน่อย
พอดีว่าเมื่อเช้า
ครับ
คุณแม่พี่บ่าวเนี่ย เดินมาเข็นเสล้อมาเนาะ บอกว่า คิดถึงทีมงาน
อืม
คุณแม่คิดถึงกัปตันคิดถึงโกโกไลคิดถึงน้องปอนคิดถึงน้องไอซ์
อืม
ได้ข้าวมาใหม่เกี่ยวข้าวใหม่ก็เลยคิดถึงอยากเอาข้าวใหม่เนี่ยให้กิน
ข้าวใหม่
ครับผม
ซึ่งมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นประเพณีเนาะเอาข้าวใหม่เอาอะไรให้กินสำหรับคนที่เขาแบบยังไม่ได้กินข้าวใหม่
อืม อืม แบ่งกิน อืม
กลัวไม่ได้กินข้าวใหม่
ก็เลยเอาแบ่งปันให้กิน
อืม
ส่วนของผมก็ท่านก็เอามาให้แล้วล่ะ
ครับ
ส่วนพี่เอกก่อนทีนี้พี่เอกจะพูดเดี๋ยวดราม่า
ส่วนของพี่เอกเนี่ยอัน
มีข้าวอยู่
<coughs> มีข้าวอยู่แล้ว
เพิ่นมีข้าวอยู่เพิ่นได้กินข้าวใหม่แล้ว
ไม่ถ้าไม่มีก็มาตลอดมายำแลก็ให้ตลอดแหละก็ไม่ทุกคนแหละ
มาเอาได้ตลอด
ครับผม
เรามีเราก็แบ่งกัน
โอ้โหสุดยอดเลย
ถ้าไม่มีผมก็แบ่งคอขึ้นมานะ
ตอนแรกผมเข้าใจว่านึกว่าเอามาแจกคนละถุงแบบนี้นะ
เดี๋ยว อันนี้ได้กี่วันตอนนี้
ผม ก็เลยฉีกถุงนี้ออกเลย
ฮะ ฮะ
อ๋อเหรอ
กินได้กี่วันเนี่ย
โอ้โหนี่น่า
นี่
มันเป็น
จะประมาณหนึ่ง
นี่นี่
ข้าวเจ้าด้วยนะข้าวสวยแล้วก็ข้าว
สองสามประมาณ 3 ถึง
อันนี้
4 วัน
เหนียว
สีนี้สี
3
มื้อ
นี้นะข้าวเจ้า
วันได้อยู่
เป็นมื้อ
นี่สีนี้นะข้าวเหนียว
สีใสอ่ะข้าว
นี่ข้าวเหนียวนี่
นี่ข้าวเจ้านะ
สวย
เหมือน
อัน
สี
แถลง
นี้ของหน
เข้มข้าวเหูนียว
คดีจับของเถื่อนยังไงก็ไม่รู้เนาะเนี่ยตั้ง
นี่อ่ะ
นี่กับผมเนาะ
โต๊ะเนาะ
อะไรก็ไม่รู้อันนี้ของหน
อันนี้เป็นของกลางหรือเปล่านี่
ู
ครับผม
อันนี้ของน้อง
เอาแล้วก็
เอาปอน
ปอน
อันนี้หน่อไม้หรือเปล่า
เอาให้น้องเขา
ปอนนี่มาเอาที่
ใช่
ที่
นี่เด้อ
นายเป็นไม้
นู่นให้น้องเขาซะนะ
หน่อไม้ถุง
อ๋อ
มาทางนี้มา
ก็ไป
อ่ะมอบหน่อย
ทางนี้
โอ
มอบหน่อย
มอ้บน้อง
โถน้องเอ้ย
ก็เดี๋ยวหมดเดี๋ยว ไม่มีใหม่ถ้ามีก็ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอา
เออเอา เอา
ครับผม
ถ้ามีก็ซีให้ใหม่อยู่
ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณเนาะ
ครับผม
คุณแม่ของพี่บ่าวนะครับ
ครับผม ครับผม
แม่โนแม่โน
มากๆเลยนะ
เมนู
ใช่ไหม
ที่
อืม
เมตตาพวกเราเนาะให้เราได้
แม่โน
ฉันก็รักเหมือนลูกหลานนั่นแหละแบ่งปัน
กิน ในส่วนของข้าวใหม่กันข้าวใหม่ปีนี้เลยเพิ่งเกี่ยว
น่า
ใช่
สดๆนะครับผมซึ่งพวกเราก็
ใช่
มีหน่อไม้ด้วย
ยังไม่ได้กินกันเนาะ
ลองหุงดูมันแข็งป่ะไม่รู้
เพราะว่า ใช่ยังไม่ได้กินกันเลยปีนี้นะ
ไม่แข็งไม่แข็ง
อู้
โอ้โหดีใจ
มันแม่จะรู้เลยว่าข้าวเราจะหมดอีกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม นะฮะก็
ไม่ต้อง
โอ้
อีกแล้วเหรอ
รู้หรอกมึงต้องบอก
ขอให้คุณแม่เนาะ
มึงต้องบอกเดี๋ยวมาให้อีก
สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
เออเดี๋ยวพี่บ่าวจะซีมาให้วันนี้
มีความสุขความเจริญเนาะรวมถึงครอบครัวคุณแม่ด้วยนะฮะ
เรื่องข้าวพอมีเงินไม่ต้องบอกไม่ต้องถาม
พูดต่อไปแข่ง
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะดังปรารถนาเนาะคุณแม่โอ้ดีใจมากเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
ตอนแรก
ข้าวใหม่และข้าวเหนียวก็ข้าวใหม่
น้องปอนนิดนึง
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่โนมากๆนะคะ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้เจอกันเนาะตั้งแต่
เออ
ใช
ทำบ้านพี่เอกกี้เสร็จเนาะ
่
ครับผม
ก็คุณแม่ก็ คิดถึงพวกเราเนาะฝากข้าวฝากอาหารมาให้พวกเราได้
ครับ
ผมไม่ไปเกด่าผมเลยอะ
ทำกิน
เนอะ
ก็ขอให้คุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์มีความสุข
หาทีมงานไป ครับ
ใช่
ทุกๆวันนะคะ
ผม
อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ใจมาก
เดี๋ยว
อาจจะจวดเจี้ยจวดเจี้
เรากินมันแข็งว่ารู้ว่า
ตอนแรกเนาะผมนึกว่า
ยกันอยู่
แต่ข้าวนี้อร่อยแน่นอนนี่
พี่นายกมาเนี่ยเพื่อที่เราจะแจกคนละหนึ่งถุง
เอาเหรอ
นี่
คนละหนึ่งถุงแบบนี้
ข้าวเหนียวเหรอ
เอาเลยฉีกเลยนั่นไงถุง
เอออันนั้นข้าวเหนียวนะไอ้
ผมเลยฉีกถุงออกเลย
นี่ไง
นี่ถุงไง
ถุงที่ใส่ไอ้นั่นน่ะ
ข้าวใหม่
ใช่ไหม
อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวสวย
ข้าวใหม่เด้อหนูไม่ต้องใส่น้ำหลาย
ข้าวเจ้าหนึ่งสองสาม
ข้าวเจ้านะถ้าหนูหุงนะ
ข้าวเจ้าสามแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่ง
เหมือนคุณแม่รู้ว่าทีมงานเ
แล้วก็ ข้าวไม้สอง
ครับ
ราพวกเรากินเน้นข้าวสวยเนาะเพราะว่ามันสะดวกต่อการทำกิน
ใช่ อ่า
คุณแม่ให้ข้าวสวยมา3
อ่า
ข้าวเหนียว1ข้าวเหนียวก็เอาไว้แช่แบบเผื่อกินแกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบืออะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ใช่
เผื่อจะกินข้าวเหนียวหนูก็นึ่งเอาหนูนึ่งหม้อหุงข้าวหนูก็ได้นี่
ขอบคุณ
ได้ได้
เขามีไอ้นั่นให้เด้
มากๆเลยค่ะ
ครับผม
นึ่งใส่นั่นเลย คลิปนี้ก็สวัสดีค่
ส่วนผมก็
เอ๊ได้แล้ว
ะ